โอ้ ทุกคนดูคลิปนี้สิ อยากได้มากจัง ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง โอ้ ได้มาแล้ว นี่นะคะคือปฏิทินคิตตี้ ตัวที่กะทิอยากได้คือตัวนี้ ตัวที่ไม่อยากได้เลยคือสีฟ้า นอกนั้นตัวอื่นชอบหมด จะได้ตัวไหนไม่สำคัญนะคะ แต่กะทิอยากได้ตัวนี้สุด เป็นคิตตี้กับน้องหมีนะ มากะทิจะได้ไหม มา สีแบบให้สะสมเยอะนะคะ แล้วเขาก็จะแถมลูกอมด้วยใช่ไหม อ่ะ มา เรามาดูกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย แดงมีจุด เรายังไม่ดูนะคะ เพราะข้างหน้ามันเป็นรูป แถม ของแถมไม่ควรนำเข้าปาก ปฏิทินตั้งโต๊ะจำนวนหนึ่งชิ้น การใช้ดวงเดือน วันผู้ผลิต สาธารณรัฐประชาชนจีน อื้อหือ คนจีน พวกของกินเนี่ย มาดูกัน อ่ะ เดี๋ยวกะทิให้ทุกคนดูก่อนนะ กะทิเอามาดูนะ ได้ตัวอะไรกลับบ้านนะ กลับบ้านนะ โอเค เฮ้ย เอาจริงจริง ได้เหรอ เฮ้ย จะเป็นไปได้ไงอ่ะ ไม่เอา จริง ได้จริง อุ้ย ทุกคนได้จริง ชอบอ่ะ มันควรดูไหม เด็กดื้อ เด็กหมิว มานี่ มันน่ารักมากเลยเนาะ ตั้งแต่ที่ซื้อปฏิทินมานี่ที่บ้าน มันไม่มีอันไหนน่ารักเท่าวันนี้ เอาดีๆ น่ารัก แต่ตั้งยังไงก่อนประเด็นเนี่ย เปิดมาก็ตั้งไม่ได้เลยค่ะ อ๋อ นี่ไง มันตั้งแบบนี้ ตอนนี้เดือนอะไรเอ่ย เดือน อุ้ย น่ารัก น่ารักมาก น่ารัก น่ารักมาก จูน มีเดือนเกิดกะทิจูน ไป ถ้าทุกคนอยากได้สั่งซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วไปในโลกเลย ถ้าอันไหนไม่มีก็แสดงว่ามันหายากมากนะ อันนี้กะทิเหมือนซื้อคนแรกอะ นี่ไปซื้อกันมาด้วยนะ สำหรับคลิปนี้กะทิขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย